เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคนครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะนิจิคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรอีกแล้วนั่นเองนะครับ ในคลิปนี้เราอยู่กันกับตัวไทจิอีกแล้วนะครับ แต่เป็นไทจิเกียร์ฟรีนะครับอ่านะครับเห็นหลายๆคนเนี่ยถามเข้ามานะครับเฮ้ยพี่ไทจิเกียร์ฟรีเนี่ยนะครับต้องใส่ยังไงนั่นเองเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนั่นเองนะครับผมไทจินะครับตอนนี้อยู่ใน ไอ ดี ที่สามของเรานะครับที่มีบล็อกสองตัวนะ ไอ ดี นี้จะมีไทจินะครับอยู่ตัวหนึ่งนั่นเองนะครับก็ใส่เกียร์นะครับเรียกได้ว่าเป็นเกียร์ฟรีเจ็ดดาวเซตหนึ่งที่เรามีกันอยู่น่าจะทุกคนเลยก็ว่ากันได้นะครับสำหรับคนที่เล่นมาแล้วพักหนึ่งนะครับอันนี้วันนี้จะเป็นเซตของคนที่เล่นมาแล้วพักหนึ่งเนาะนะครับเผื่อใครแบบเป็น ไอ ดี ที่ยังไม่ค่อยได้เกิดเท่าไหร่นะครับก็จะมีเกียร์น้อยนั่นเองนะครับผมเกียร์ชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นดาวกระจายนะครับค่าต่างๆผมใส่อยู่ก็เป็นตามนี้เลยนะครับอ่าเป็นค่าพื้นฐานเนาะรองเท้าที่ใครๆก็มีนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยก็จะเป็นทางฝั่งของนี่เลยนะครับตัวแหวนเลี้ยวนานั่นเองนะครับผมจริงๆแล้วเราควรที่จะใส่รถแร่สักหนึ่งจุดนะครับผมขอหารีตรงนี้แป๊บนึง <laughs> เรามีคัมภีร์เยอะพอสมควรแต่ขอขอหารถแร่นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าไทจิต้องลดแร่นะครับลดแร่มันสำคัญมากเลยตัวนี้แร่มันเยอะ น่าจะพอหรือเปล่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นี่คือเราพอไหมนะครับการหารถแร่เนาะอ่ะ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ในในเกณฑ์ที่โอเค ครับอ่ะสาม หนึ่งพันสามร้อยนะครับก็ถือว่าพอใช้ได้พอใช้ได้นะครับเกียร์ฟรีเนาะนะครับเกียร์ฟรีเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยมีทางเลือกเยอะนะครับสำหรับตัวนี้นะนะครับเดี๋ยวไปลองเล่นใน stage หลักกันสักตาหนึ่งนะครับมาดูว่าเกียร์ฟรีแบบนี้นะครับจะพอไหวไหมนะครับหลบ skill ไม่ถึงร้อยเนาะนะครับด้วยค่าของมันแค่นี้หลบ skill ก็จะอยู่ประมาณเอ่อ ประมาณแปดสิบเกือบเกือบเก้าสิบนะครับแล้วก็อัตราการใช้ skill นะครับร้อยหนึ่งแล้วก็ต้าน skill เนี่ยแน่นอนว่าเกินร้อยแน่นอนนะครับ มาเลย แล้วก็ตอนนี้ พี วี พี หมุนเวียนมาแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าไทจิเนี่ยจะสู้ธาตุไม้ได้หรือเปล่านั่นเองนะฮะมา วิ่งออกมาแร่ในเกมนะครับมันมีรถแร่ประจำเดือนอยู่ด้วยมันก็เลยจะแร่น้อยหน่อยนะครับวิ่งมาเลยไทจิ โจมตีกินไปแล้ว <laughs> เป่า นี่ไม่โดนไม่เป็นไรนะครับเกียร์ฟรีก็จะประมาณนี้นี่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 ออกมาอีกออกมาอีกไทจิ นี่แน่เฮ้ยเมื่อกี้ stun stun ไหวพริบ ไทจิ stun ไหวพริบ stun ให้ดูหน่อย นี่ stun อ๋อ skill stun มีทั้งสอง skill นะครับง่ายมากเลยตัวนี้ ชวบ แต่พอเป็นเกียร์ฟรีนะนะครับไม่ได้ใส่โดนแน่นอนมันก็จะโดนยากหน่อยนะครับเดี๋ยวโดนแน่นอนเนี่ยอาจจะไปดูในไอดีอื่นๆนะครับว่าถ้าใส่โดนแน่นอนด้วยนะครับแล้วค่าพื้นฐานครบเนี่ยไทจีจะเก่งแค่ไหนเนาะ นี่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  โอ้ทำไมตายยากจังอะ ตายยากจังเอเลนไปกระโดดไปกระซวกป้อมแล้ว นี่นี่นี่อ่าเป็นตัวธาตุไฟที่ถึกนะครับถึกมากเลยเป็นสายพลังด้วยนั่นเองนะครับไม่มีแบบไม่ค่อยได้เห็นนะตัวละครสายพลังธาตุไฟที่ถึกขนาดนี้ ยืนนานน่าจะสู้กับบาวปลาฉลามได้อยู่นะครับ <laughs> ติดเครื่องสุดท้ายได้นะครับสำหรับตัวปลาฉลามนะ ไปเดี๋ยวมาดูใน stage พี วี พี กันนะครับผมมาดูกันใน week นี้นะครับผมอ่ามา แวบโอ้โหย ตึงด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะยืนได้หรือเปล่าตึงขนาดนี้ พี วี พี หมุนเวียนครับ map มันสั้นเพราะฉะนั้นเราต้องรีบปล่อยตัวละครไปก่อนทริป อ่าไปยึดระยะเนาะเราต้องไปยึดระยะ โอ้โห ไทจิครับไทจิอยู่ไหน ชวบ ไทจิ stun ไหม ไทจิเรายืนไปบ้างไหม เล็มผักซะด้วย โอ้ยเสาของธาตุไม้แล้วมาเจอเอมิเลีย โหดเหมือนกันนะเนี่ย ไทจิวิ่งไปแล้ว โอ้โหโดนแช่แข็งจบแล้ว เขามาถึงหน้าบ้านเราแล้วอย่างนี้มันก็จบแล้วครับทุกคนมันจบแล้วทุกอย่าง <laughs> โอ้ my god โอ้โห ทำไมมันเก่งจังอะ ทำไมคู่เลมเอมิเลียเก่งจังอะ ครับมันน่าจะเพิ่มความแม่นยำของทักษะมาด้วยนะครับของ ธาตุไม้เนาะนะครับมันก็เลยจะค่อนข้างที่จะอันนี้หน่อยนะครับอุ้ยหรือว่า หรือว่าเราเจอ damage ธาตุน้ำปะ อืม ไปกันต่อ ปึ๊บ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 โหธาตุน้ำเยอะจังเลยอะเรามาดูกัน มาชวบ ตอนนี้บาร็อกนะครับกับตัวธาตุไม้หลายๆตัวเริ่มที่จะกลับมา โอ พี มากๆ <laughs> ด้วยความที่มันเป็นของแสงแล้วก็ธาตุไม้นะเป็นธาตุที่แบบ จะเรียกว่าไงดีเป็นสองธาตุที่โกงที่สุดในเกมแล้วนะครับสองธาตุนี้เนาะ ชวีป อ่าเมื่อกี้เห็นใบไหวพริบครับ มีไทจิไทจิ ไทจิยืนมายืนมายืนยืนได้ยืนได้เดินมายืนได้เลย นี่นี่ทีมเมื่อกี้เกียร์น่าจะเก่งกว่าเราเยอะนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ดูเกียร์เราดูแต่ทีมอย่างเดียวเนาะ นี่เป็นไง อ่าไทจิ เก็บหมดเลยยืนอยู่ครับยืนอยู่ครับไม่ได้เป็นอะไรเลยยืนนิ่งเลย เมื่อกี้น่าจะเจอเฟรุนด้วยแหละครับเฟรุนมี damage พอสมควรเลย เฮ้ยทำไมตีป้อมไม่ได้อะ เอาเบลโดเขายืนนานจังเลย เขาไม่ใช้ item แล้วกัน นี่ได้คะแนนเพิ่ม ชวบ อ๋อ เยี่ยม <laughs> เยี่ยมเก่งเลย นี่แต่ถ้าเป็นเกียร์ที่เป็นเกียร์อ่าหกดาวเลยอ่ะนะครับที่เป็นเกียร์ฟรีในอ่า ใน guild raid เลยเนี่ยอันนี้จะจะเล่นยากมากๆนะครับเดี๋ยวต้อง รีวิวอีกคลิปหนึ่งนะครับผมจะแยกรีวิวเป็นคลิปๆเนาะนะครับ แต่ก็จะเป็น ไอ ดี เดิมนี่แหละเพราะว่าไทจีมี ไอ ดี เดียว ชวบ นี่นะครับใครที่มีเบายมทูตเนาะช่วงนี้ก็จะแบบแข็งแกร่งหน่อยนะครับดูปล่อยไปจะถึงหน้าบ้านใครแล้วดูอะไร ดูสิดูสิ ชวบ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  โอ้แต่เวลาเจอเลมนี่คือแบบ เสี่ยว โอ้โห เฮ้ยตัวอะไร เดี๋ยวนะแปลกๆทำไมเรารู้สึกแปลกๆฟิตสกิลแม่นเหรอหรือยังไง ไม่น่าใช่นะ เอาละไทจิยืนได้ไหมไทจิยืนอยู่หน้ามายากลเลย ไทจิยืนอยู่หน้ามายากลเลยนี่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  นี่อ่า โอ้ stun ยาวๆครับ stun ยาวๆ เฮ้ยดี เอาไทจิมาเสริมทีมดีขึ้นเยอะครับ นี่นี่นี่อาจจะเป็นเพราะว่าข้างหลังเราดีด้วยครับบาล็อกเลมแล้วก็ม็อบนะครับข้างหลังเราดีด้วยนะครับก็ข้างหน้าก็เลยจะยืนได้นานหน่อยนะครับมีข้างหลังคอย support ให้นั่นเองนะครับผมมา อ๋อเป็นไง โตขึ้นลีกด้วยไปกันต่อฮะ คือแบบถ้าคนที่มาดูรีวิวคลิปนี้คือแบบเอ้ยพี่มันก็แค่ลีกทองเปล่าวะพี่ทำไมพี่ดูแบบตื่นเต้นจังเลยอะแต่จริงๆแล้วลีกทองเนี่ยก็คือเป็นลีกเพชรนะที่ที่เพิ่งแบบรีลีกลงมานี่ผมอัดคลิปตอนที่แบบเขาเพิ่งรีลีกลงมาไม่นานเนาะ โหธาตุน้ำเขาเยอะอะหนึ่งสอง สองตัวโหเอมิเลียเก้าดาว max เลยเหรอ อ่ะต้องลองเล่นดู ชาวเว็บเอมิเลีย สู้ได้ไหมไม่รู้เราปล่อยยมทูตออกไปก่อนยมทูตวิ่งเร็ว <laughs> เราปล่อยยมทูตวิ่งเร็วออกไปก่อน ชาแวบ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  โอ้โหเลมทำไมเก่งจังอะเฮ้ย นี่มันหมุนเวียนของของธาตุไม้นะไม่ใช่ธาตุน้ำ ไม่เลมดูเก่งจังอะ เลมดูผลักหมดโดนหมดทุกตัวเลย หายหมดเลยข้างหน้า ทำไมเลมเราสู้เขาไม่ได้อะ <laughs> ทำไม เริ่มสงสัยอะทำไมเลมเราสู้เขาไม่ได้เลมเราก็เก้าดาวแม็กด้วยนะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ นี่นี่นี่ไทจิยืนอยู่ข้างหน้าครับ เฮ้ยไทจิสู้เขาลูก เอเลนโอ้ยเอเลนกระโดดข้าม โอ้โหแล้วบาวยมทูตวิ่งมาแบบนี้ หน้าป้อมแบบนี้ กลับไปได้ไหม ทุกคนวิ่งกลับไปไทจิช่วยด้วย เอ้ยได้เลยนี่เป็นไง ไทจิ ปึ๊บปั๊บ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 โอ้ชนะครับ ไม่ได้ยากครับไม่ได้ยากเลยตัวนี้ช่วยเราได้เยอะนะครับเป็นโคโลโบที่มามืดเหมือนกันวะตอนแรกๆเหมือนจะไม่เก่งครับแต่พอเล่นเป็นนานๆเข้าเนี่ยเฮ้ยมันเก่งอยู่นะ นะขอดูเกียร์เลมฝั่งตรงข้ามหน่อยสิ ถ้าไม่เกียร์เลมมันดูมันดูเก่งจัง อ๋อเขาใส่โดนแน่นอนนี่เอง โอ้แต่โดนแน่นอนหลายตัว นะครับดูเก่งดูเก่งเนี่ยแต่เราก็ชนะได้เห็นไหมนี่เกียร์เราก็ไม่ได้ดีเลิศเลออะไรแต่ก็เราก็ สามารถชนะได้แบบชิวๆนั่นเองนะครับ ไอ ดี นี้ ไอ ดี ที่สามนั่นเองนะครับไทจิอ่าอยากจะอัพขึ้นเก้าดาวอยู่นะครับเพื่อไปดูความสามารถนะครับถ้าได้ขึ้นมาเนี่ยก็ดีนะหยุดเวลานะครับก็จะเป็นทีมหยุดเวลาอีกทีหนึ่งนะครับแต่ด้วยความที่รถแร่มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับไม่มีรถแร่สามจุดนั้นในร่างเก้าดาวไทจิแร่เท่าไหร่ รู้สึกว่าไทจิร่างเก้าดาวจะแร่เยอะกว่ายามาโตะนะครับแร่เยอะกว่ามากนะครับในดอนในดูหน่อย เก้าดาวไทจิ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับแต่ยามาโตะเก้าดาวอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับไหมแร่ไทจิเยอะกว่าเนี่ย คือมันต้องลดแร่สองจุดกว่าๆเลยนั่นเองนะครับหรือสามจุดมันจะดีมากนั่นเองนะครับมันก็ไม่มีเกียร์ที่จะแบบ ไม่ช่วย support ขนาดนั้นนั่นเองนะฮะไทจิเนี่ยนะครับตรงนึงที่ผมชอบมากๆครับซึ่งก็พูดตลอดทุกคลิปทุก stream เลยก็คือ skill buff เนี่ยครับค่อนข้างกว้างเลยแล้วก็เป็น skill ที่ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นอมตะนะครับเกาะเลือดแล้วก็ฮิวเลือดนะครับส่วน skill ที่สองเนี่ยก็เป็น ยกเลิกอมตะที่เป็นจำนวนวินะครับแน่นอนว่ายกเลิกอมตะที่เป็นจำนวนวิเนี่ยมันจะมันจะดีกว่ายกเลิกอมตะธรรมดาเนาะอย่างบาวล็อกเนี่ยยกเลิกอมตะแบบเฉยๆนะครับแต่ว่าตัวนี้ยกเลิกอมตะแบบเป็นจำนวนวินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยศัตรูก็จะติดอมตะขึ้นมาใหม่ไม่ได้ภายในสี่วินี้นั่นเองนะครับแล้วก็มี damage พร้อมกับ stun skill กว้างถึงสี่ร้อยจุดนี่มันเป็นอะไรที่โอ้ยมัน Amazing มากๆสำหรับตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับแถมมีม็อบ <laughs> มีม็อบที่เพิ่มอีกกี่เปอร์เซ็นต์นะยี่สิบไหมม็อบเนี่ยคุณขอดูม็อบหน่อยสิ ม็อบเพิ่มอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดูดินะครับยิ่งกว้างขึ้นไปอีกนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่สามารถพึ่งพาได้นะครับใครมีเกียร์ดีก็ใส่เกียร์ดีครับใครมีเกียร์เท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นนะครับพยายาม adapt แล้วก็ผสมผสานกันไปนะครับก็จะสามารถทำให้ทีมเราดีขึ้นได้นั่นเองนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาดูกันในคลิปนี้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะเป็นตัวอะไรนะครับจะเป็นตัวยามาโตะเกียร์ฟรีไหมนะครับเดี๋ยวรอดูกันว่าจะอัดคลิปไหนก่อนนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย